กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการตามรอยวิถีกรุงนะครับในช่วงนี้ครับก่อนที่จะหมดเวลานะครับเราจะมีแอปพลิเคชันดีๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนั่นก็คือแอปพลิเคชันที่สามารถจะบอกถึงข้อมูลและความเป็นมาของสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ต่างๆในกรุงเทพมหานครไปชมกันครับ โดยผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android ได้มีการจัดทำแอปพลิเคชันชื่อ Culture Explorer ขึ้นซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เชื่อมโยงคนรุ่นใหม่กับวัฒนธรรมระดับท้องถิ่นรวมไปถึงมรดกทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าให้ชุมชนในประเทศได้เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาและความสำคัญของสิ่งแวดล้อมสถานที่ประวัติศาสตร์ที่อาจจะไม่สามารถพบเห็นได้ในปัจจุบันหรือมีการ rediscover และยังช่วยเชื่อมโยงคนแต่ละยุคสมัยไว้ด้วยกันผ่านวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์พร้อมทั้งสร้างความภาคภูมิใจกับประวัติศาสตร์ให้เกิดการจดจำและรู้ถึงที่มาของท้องถิ่นตนเองครับซึ่งแอปพลิเคชัน Culture Explorer นะครับจะพาคนรุ่นใหม่ย้อนวันเวลาไปสู่อดีตของ 4 ย่านในตำนานของกรุงเทพผ่านเทคโนโลยี Augmented Reality นะครับหรือว่า AR หรือการนำโลกจริงมาผสานเข้ากับโลกเสมือนอย่างกลมกลืนนั่นเองครับด้วยการตรวจสอบที่อยู่ของผู้ใช้เพื่อแสดงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องของแต่ละสถานที่แบบ Interactive ครับโดย 4 ย่านในตำนานจะมีดังนี้ครับที่แรกเจริญกรุงถนนสายแรกของเมืองไทยที่มีอายุมากกว่า 150 ปีครับ ที่ที่ 2 ราชดำเนินย่านประวัติศาสตร์สัญลักษณ์แห่งประชาธิปไตยครับ 3. เยาวราชชุมชนชาวจีนอันยิ่งใหญ่ครับ 4. ปทุมวันจากท้องทุ่งสู่ย่านช้อปปิ้งสุดอลังการครับ สำหรับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Culture Explorer นะครับหลังจากดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วเมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแอปพลิเคชันจะทำการตรวจสอบที่อยู่ของผู้ใช้และเมื่อผู้ใช้อยู่ในบริเวณสี่ย่านดังกล่าวจะมีการแสดงเนื้อหาทั้งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องและภาพถ่ายในอดีตของแต่ละสถานที่แบบ interactive โดยที่ผู้ใช้สามารถเลือกค้นข้อมูลและภาพถ่ายของย่านเก่าในแต่ละยุคสมัยได้ตามต้องการเลยครับรวมถึงค้นหาย่านใกล้เคียงอีกกว่า 20 แห่งซึ่งจะมีการรวบรวมภาพจากอดีตสู่ยุคปัจจุบันรวมกันกว่า 300 ภาพหรือจะเช็คอินผ่านโซเชียลมีเดียก็สามารถทำได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถถ่ายภาพเซลฟี่ย้อนเวลาซ้อนกับภาพบางกอกในอดีตได้เสมือนได้ย้อนเวลาเข้าไปอยู่ในบรรยากาศเหล่านั้นจริงครับเพียงแค่ถ่ายภาพตัวเองแล้วใช้เครื่องมือตัดต่อภาพที่อยู่ในแอปพลิเคชันเพื่อตัดต่อภาพตัวเองเข้ากับภาพพื้นหลังในอดีตโดยสามารถปรับแต่งแสงเงาและใส่ฟิลเตอร์ได้ตามต้องการรวมไปถึงแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียได้ทันทีครับรวมถึงยังสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้เป็นไกด์สำหรับเที่ยวชมในย่านสำคัญเหล่านี้ได้อีกด้วย แอปพลิเคชัน Culture Explorer เวอร์ชันของประเทศไทยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีแล้ววันนี้นะครับที่ Google Play Store และ Galaxy App โดยรองรับทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตระบบปฏิบัติการ Android ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของรายการตามรอยวิถีกรุงในวันนี้นั่นเองครับ ซึ่งในครั้งหน้าครับเรายังคงมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมานำเสนอคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สามารถติดตามได้กับรายการของเราทุกวันจันทร์เวลา 15 นาฬิกา 10 นาทีนะครับจนถึง 16 นาฬิกาครับ ซึ่งในวันนี้หมดช่วงเวลาของผมแล้วเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าและอย่าลืมครับ ช่องของเราเมืองหลวงของเรา ทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI 221สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตามรอยวิถีกรุง